สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Path of Exile 2 เหมือนเดิม วันนี้ก็มาเปิดคลิปกับสุดสวยอาซาร่าเหมือนเดิม <laughs> วันนี้เราก็จะไปทำภารกิจพวกนี้เหมือนเดิมนะไอ ภารกิจต่อดิจะเหมือนเดิมอะไรนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำเสร็จทั้ง 4 ภารกิจหรือเปล่านะ The Trail of Corruption City of the Seven Waters Thief of Ivory Crow of Stone ผมคิดว่าก็คงไม่เสร็จไอ้4ภารกิจนี่หรอก อาจจะได้อย่างมากก็2หรือ3ภารกิจอะส่วนไอ้ตัวเอเซนเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาทำหลังไมค์ดีกว่าผมว่าผมไปทำภารกิจพวกนี้เลยดีกว่าไป โหภารกิจมันแยกกันไปอยู่เยอะจังวะ ที่โผล่มาบนแมปก็3อันที่4อยู่ไหนวะ อ๋ออันที่4อยู่กับเราอ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อภารกิจนี้น่าจะต้องไปเก็บ น่าจะต้องไปเก็บของพวกนี้เนี่ย3ภารกิจนี้น่าจะไปเก็บไอ้วัตถุดิบมาเพื่อสร้าง แต่เป่าอะ ไปงั้นเราไปที่ไหนก่อนดี ผมว่าเราไป ไอ้ มงกุฎหินก่อนดีกว่า A Crow of Stone มงกุฎหินไป แล้วผมไปตัดคลิปก่อนนะไอของ Path of Exile 2 ผมเพิ่งสังเกตว่าตอนที่ผมต่อสู้กับบอสตัวสุดท้ายของคลิปอะ มันมีกรงขังของไอ้กรงขังไอ้สัตว์ประหลาดที่เราตามมาอยู่มุมตรงนี้เว้ย ตอนสู้ผมไม่ได้สังเกตไงผมเพิ่งมาสังเกตตอนตัดคลิป ไปอุ้ย นี่มันหุบเขาแห่งไททันนี่หว่า ผมลืมบอก skill นี้ไปเนี่ย
Died here.
ไอ้ Raging Spirit
What brought their demise?
เป็น skill ที่ถ้าเราใช้ skill ธาตุไฟไปหรือ skill ธาตุไฟในที่นี้ของผมคือ Flame Ball เนี่ยมันจะ spawn ไอหัวกะโหลกไฟออกมานะ ก็ช่วยในเรื่องทำ damage ได้เยอะเปลี่ยนเป็น skill ระเบิดก่อนไปผมว่าเราไปเลยดีกว่า เฮ้ย checkpoint อะไรวะพอถึง checkpoint เนี่ยมันเหมือนหน้าจอมันซูมออกเว้ยคืออะไรวะอุ้ย อะไรเนี่ย ทำไม map มันขึ้นเป็นอย่างนี้วะ มันทำอะไรได้เนี่ย อุ้ย เจอ checkpoint กับ waypoint ว่ะ อะไรเนี่ย Medallion ฮะ อ๋อหาของมาใส่ Ancient Vow ก็คือ การสาบานแห่ง ดึกดำบรรพ์ หาสักอย่างมาวางที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาแต่ altar ก็คือแบบแท่นบูชา เว้ยเจอ checkpoint ว่ะ checkpoint อีกแล้ว Seal of Sundari คืออะไร
It appears they fought here, died here. A resting place.
เอา คือเดินอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเนี่ย checkpoint แม่งอยู่ตรงเนี้ย ไอ Ancient Seal เอา คืออะไรเนี่ย เรากดไป2ที่แล้วนะ Ancient Seal เนี่ย ตรงนี้มั้งฝั่งนี้มั้ง Ancient Seal อันที่3มันบอกว่าเราเข้าที่ Titan Grotto ได้แล้ว แต่ว่ามันอยู่ทางไหนล่ะ มันบอกว่า Entrance ทางไหนนะโอ้อุ้ย
Death is my power to wield.
อ๋อ ก็คือตรงต้นเกมที่เราเจอนั่นแหละแต่เราต้องไปเปิดซีลก่อนไว้เพื่อที่จะลงไป แล้วก็ข้างใต้นี่น่าจะมีอะไรสักอย่างที่จะเอาไปใส่ altar ได้เนี่ย ไป Titan Grotto dungeon อีกแล้วโอ้ยกูละเบื่อหน่ายว่ะ
This was certainly off limits to mortals. How exciting.
เอา เฮ้ย checkpoint อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าชัวร์ นี่ไงจริงด้วยใช่ป่ะ ไอเฮียบอสจริงด้วยไอบอสตัวเฮียนี่ ผมจำได้ขึ้นใจไอสัตว์ เดี๋ยว ก่อนอื่นเอเซนเดน ก่อนอื่นเอเซนเดนแล้วก็เสก Raging Spirit มาช่วยหน่อยเร็ว โอ้ยเฮียจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ จำไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องปราบมันยังไงวะ skill set มันเยอะนี่ไงไอ้เฮียเกือบ โอ้ อะไรอะไรอ้าวโอ้เกือบ โอ้ โอ้ย อุ้ยเส้นลบ ผมโอ้ผมจำ skill set มันไม่ได้แล้วไม่ได้เอาน้ำแข็งมาด้วยโอ้ โอ้ยของตกใส่หัว โอ้ โอ้ มันจะทำอะไรมันจะทำอะไรอุ้ยรู้แล้วโอ้เกือบโอ้เกือบลืม ผมลืม skill นี้เฮียนี่ไปได้ไงวะนะ โอ้ ไอ้เอ้ยเกือบแตกโอ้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 หลบหลบโอ้ยแต่ผมไม่ชอบเกมแนวนี้เลยเว้ย มา Raging Spirit โอ้ย โอ้หลบดี เครื่องหลอดแล้วโอ้ย โอ้ย เกือบเอ้ย Raging Spirit Raging Spirit ช่วยหน่อย ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ โอ้ยไอ้เหี้ยถ้ากูไม่มี Raging Spirit เดี๋ยวกูแตกแล้วเนี่ย จะเคลียร์มันไม่ได้ ตีตีตี โอ้ มันทุบอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงโอ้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 ย มา Raging Spirit มาช่วยแล้วก็ Contagion แล้วก็ skill Drain Essence Drain นี่ skill Drain หาอะไรนะไม่ใช่ยูกิโอ โอ้ โดนทุกดอกอู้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 ลืมอย่าอยู่ฝั่งนั้นอย่าอยู่ฝั่งนั้น โอ้ยรอบนี้ ไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาทอู้ ไม่ประมาทดีกว่าสวย จบได้โอ้โห อะไรวะ เอาจริงๆปะ ผมพูดเลย คือถ้าใครได้ดูไลฟ์ก่อนของผมอะที่ผมเล่นรอบก่อนนะคนทุกคนจะรู้เลยว่าไอ้บอสนี่ก็เป็นอีกบอสหนึ่งตัวที่ผมโคตรหัวร้อนเพราะผมไม่ผ่านสักทีเว้ย สรุป รอบนี้แม่งผ่านโคตรง่าย ไอ้แล้วแม่งก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำอีกว่ามึงต้องอัพ skill ให้ดีเว้ยเพราะว่ารอบก่อนนะผมอัพเน้นถึกอย่างเดียวไม่มี damage ผมเล่นอยู่ตรงนี้ตั้งนานอ่ะแพ้ยับอ่ะ แล้วพอไอ้ผมอัพ skill ดีๆผมไปหาวิธีอัพมาไอ้เหี้ยไม่ง่ายชิบหายเลยอ่ะโอ้
2,000 years later.
มา ไอ้ ที่เราไป เรียกว่ายังไงอะ ที่เราไปหุบเขาไททันเมื่อกี้ก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรไปบูชาบน แท่นบูชาเลยอาจจะต้องไปหาที่ area อื่นมั้ง งั้นเราไป Sevenwaters ก่อนแล้วกัน โอ้ย มาถึงก็มืดซะแล้วมา เคส อะไรเป็นเคสเหรอ
The skeleton city of a once great culture. How adorable.
Dungeon อีกแล้วสินะเจอกันใหม่ครับ คือตอนนี้เราก็มาอยู่ทางลงมันบอกว่าเป็นบันไดนะแต่ว่ามันมีอีกทางนึงที่ผมไปปลดล็อกแล้วอ่ะเนี่ยอยู่ทางเนี้ยเป็นทาง Lost City อ่ะเมืองที่สูญหายเว้ยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอ้บันไดนี้จะไปไหนนะไป เพราะว่าผมก็มาถึงตรงที่ผมเล่นครั้งแรกแล้วแหละ เอา มาหลุดของเฉยๆนี่ว่าโอ้ โอ้ ออกจากไอ้บันไดเมื่อกี้มาแป๊บเดียวเนี่ยตรงเนี้ยเดินมาแป๊บเดียวเนี่ยมาเจอ checkpoint แล้วก็เป็นหลุมแบบเนี้ยผมเดาเลย mini boss หรือไม่ก็ field boss โอเคเรียบร้อย เป็น field boss นั่นแหละ Cabala Constrictor Queen ได้ชื่อว่า queen นะแต่ไม่รู้ว่า queen จริงหรือเปล่าเฮ้ย ทำไมแปลกๆวะ อุ้ยเฮีย ทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะอะไรวะเนี่ย คุณเธอไม่แพ้อะไรเลยเหรอวะ
Fellow corpse raising.
โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้ใช้ skill เลย อุ้ยอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ skill เลยเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรวะเดี๋ยวต้องเงียบเลยอ่ะเพราะว่าไอ้คุณเธอมันเร็วๆอ่ะผมไม่ได้หยุดใช้ skill เลยเว้ย ต้องเรียกไฟเล็กจิ้งไฟอู้ยเอาอุ้ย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 ล็อกขาไอ้เหี้ย combo ล็อกขาเหี้ยจัด โอ้ยเหี้ย เวอร์ อะไรเนี่ย เดี๋ยว จัดการหน่อยเร็ว จัดการเร็วลูกน้องเล็กน้องจัดการเร็วเดี๋ยวจะไม่รอดกันนะเนี่ย โอ้ยเหี้ย อะไรวะนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยผมเป็นรู้สึกแปลกๆว่ะผมเข้า map นี้มามันเหมือนมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษของอีกฝั่งอะ damage พิเศษอะเวลาผมโดน damage มันจะเหมือนมีอะไรขึ้นจอ โอ้ย ไอใช้ Essence Drain ไม่โดนเลยแม่งโดนแต่ลูกน้องมันเนี่ย อุ้ย อ๋อมันเปิดทางให้เราหลบอยู่เว้ย ไป สแปมไฟอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ คือผมไม่ได้ยืนตีเลยเว้ย เนี่ย มันจะมีอะไรอู้เหี้ยชิบหาย เหี้ยจัด บอสตัวนี้แม่งเหี้ยจัดเลยเว้ย แปลกๆยังไงไม่รู้อะ ไม่มีช่องให้ไปหันไปใช้ skill เลยถ้าใช้ skill โดน damage ชัวร์ โอ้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 ยอ๋อ ไอ้เหี้ยมึง combo ล็อกขาได้ส้นตีนมากอะพูดจริงๆ
Time, seven.
โอ้ เป็นบอสที่มันรู้สึกมันจะไม่ได้ยากหรอกถ้าเราดูอะแต่แบบผมเล่นแล้วมันแม่งแบบ คือ ปกติบอสอะมันจะเว้นช่องไฟให้เราใช้ skill ใช่ปะแต่ไอตัวเนี้ยคือถ้าผมกิ้งมาปุ๊บใช้ skill ปั๊บอะไอเหี้ยแม่ง damage ถึงตัวผมแล้วอะ เป็นบอสที่แม่งแบบ ส้น ไม่ดูดิ แล้วแม่งมีเสกลูกน้องมาล็อกขาด้วยโอ้โห อ้าว checkpoint เลย เป็นบันไดลงไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปเอาสมบัติอีกชัวร์เลย หุ้ย รอบนี้ไม่ใช่สมบัติ เฮ้ยรอบนี้ก็สมบัตินี่หว่ามันแค่มี หมอนโง่ๆตัวสองตัวกันไว้ โอ้ยเหี้ยขอโทษที่ด่าครับ แต่มึงก็มอนโง่ๆอยู่ดีอ่ะ ไม่ได้เป็นบอส mini boss อะไรเลยเว้ยเอาแต่มันโผล่มาเรื่อยๆนะเว้ย เอา ฝนตกแล้ว ผมไม่รู้ว่าฝนเสียงฝนมันเข้าเกมหรือเปล่านะแต่ตอนเนี้ย ฝนตกแล้ว แต่มันก็ยังรู้สึกไม่จบคลิปอะ ถ้าจะจบคลิปนี้ผมจะต้องทำไอ้ภารกิจไอ้ Seven Water นี่ก่อน ถ้างั้นผมไปลง Lost City เลยแล้วกันเดี๋ยวถ้านานไปถ้ามีเสียงฝนเดี๋ยวคนดูจะรำคาญเอา คือปกติเสียงคลิปผมมันก็แปลกๆอยู่แล้ว <laughs> ไป ลง Lost City เลย ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้เขาวงกตอีกแล้วอ่ะโอ้
2,000 years later.
ผมมาเจอ checkpoint แล้วก็ทางลงไป ไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะศาลเจ้าที่ถูกทับถม มันว่าชายเนาะมันก็น่าจะศาลเจ้าอะไรเลย
Long forgotten shrine.
เดี๋ยวนะ
Show me.
มึงอย่าบอกนะว่า dungeon อีกหลังกี่ครั้งอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม ขอร้องแหละไอ้เหี้ยบอสเถอะกูขี้เกียจเดินแล้วสคอพีคัดวะ ไอ้เหี้ยมึงยังจะเป็น dungeon โง่ๆอีกเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูลงมา3 รอบแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย
2,000 years later.
เอา กูเจอ checkpoint อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ อาคารีทูมโออันนี้น่าจะ mini boss แล้วก็ไอ้พวก <laughs> ทหารดินเผาเนี่ยกูไม่ไว้ใจว่ะ ผมเปิดปุ๊บนี่งานเข้าปั๊บชัวร์เลยขอเตรียมใจแป๊บนึงโอ้ย อ้าว ก็เปิดไม่ได้เหมือนเดิมนี่ เอ้า มันต้องใช้อะไรเหรอ โอ้ กูเสียเวลาไปสำรวจแมปมึงมาเป็นชาติแล้ว ได้เวลาเข้าห้องหานี่อะไรสักทีห้องอะไรไม่รู้เปิดแม่ง2 ประตูเลยไป เจออะไรก่อน Offering of water เราต้องหาอะไร เอา โอ้ยเหี้ยรู้อย่างเงี้ยไปเอาอย่างอื่นดีกว่า โอ้ยเหี้ย เนี่ยทางไปต่ออยู่ฝั่งเนี้ยแล้วแม่งไม่มี checkpoint คือเราต้องเดินไปแหละ <laughs> โอ้ย คือถ้าลงไปเนี่ยเราไม่เจอบอสเลยแล้วกูต้องไปหา dungeon ต่อเนี่ยกูแม่งแบบ กูคงพอเกมนี้ไปสักไอ้หลายวันอยู่อะ คือคลิปเนี้ยผมหาทางเดินเยอะมากเลยเว้ย ถ้าคลิปนี้ผมอัดไปประมาณ2 ชั่วโมงผมจะไม่แปลกใจเลย ไอ้เหี้ย 2-3 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะได้เพราะแม่งเดินเนี่ยแหละ ไป ฮาร์ลนี่ชาย ไอ อะไรนะ <laughs> เรียกว่าอะไรนะ ช่างมัน โอ้ยเจอแล้วแหละเจอแล้ว ลูกน้องผมมันอู้ยเอ้ลูกน้องผมมันไม่รอ เอสเซนเดน โอเค อย่ามีอะไรอย่ามีอะไร อย่ามีอะไรแบบคาดไม่ถึงพออู้นี่ไงไอ้ที่จะบอกว่าคาดไม่ถึงไอ้เหี้ย ต้องดูด้วยว่ามันจะยกไอ้นี่ขึ้นหรือเปล่า อู้ยอะไร อ๋อมันจะเผาทางเดินไปเรื่อยๆรู้แล้ว เราจะไม่ค่อยมีทางเดินถ้าเราจัดการมันช้าเราจะไม่มีทางให้อยู่เว้ยอู้ยเหี้ย อู้ โอ้มันเผาไปเรื่อยเลย โอ้ โอ้ยเหี้ยใจลอย โอ้ โหยโอ้ โอ้ใจลอยดิ โอ้ย โอ้ โอ้ยฉีดไป โอ้ เสร็จแล้ว ง่ายบอสตัวนี้ชิวๆเลยไม่มีอะไรให้ผมเหนื่อยเลยเว้ยไอ้บอสตัวเนี้ย และตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้พื้นไหม้เนี่ยมันจะทำ damage ผมนะแต่ผมดูมันก็ไม่ได้ทำ damage ผมเลยนะเว้ย สรุปก็ชิวๆเว้ย เอาออกเอาไปทำไมก็ไม่รู้ อ้าว ไปคุยกับไอ้ <sighs> จบแล้วแหละสำหรับคลิปวันเนี้ย ก็ตัดมาจากไอ้ตอนที่ทำ quest ตอนสุดท้ายที่เข้าไปคุยกับเทพธิดาแห่งสายน้ำนะ คือผมต้องตัดไปเลยเพราะว่าคุณเธอ โปนิดนึงแล้วก็ <laughs> โดนกระซวกท้องไป คือแบบแผลเวอะตรงท้องนะแล้วก็เหมือนจะเปื่อยนิดนึงผม มันก็ไม่ได้เป็นกราฟิกที่สมจริงอะไรมากนะเว้ยแต่ผมก็กลัวว่ามันจะโดนอะไรผมก็ตัดตรงนั้นเลยแล้วกัน ก็ทำ quest ที่2เสร็จแล้วนะไปหาวัตถุดิบมาให้คุณยายซาก้าที่เราจะทำเนี่ย แตรเนี่ย เราหาได้2อันและเหลืออีก2อันปะ เหลือแค่อันเดียวนี่เพราะว่า Ancient World เราต้องไปหาเนี่ย จริงๆจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดมันมี2อันปะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็อีกอันนึงก็น่าจะได้อยู่ในแบบไอ โจรแห่งไอวอรี่นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าแล้วกัน ทำภารกิจไอ้พวกนี้เสร็จ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะไปทำหลังไมค์หรือเปล่าใน Essence of Power นี่อาจจะมาทำในคลิปนี่แหละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละ พอแหละวันนี้คือ2ชั่วโมงเลย คือวันนี้ผมเหนื่อยกับการเดินแมปมากเลยอ่ะก็ผมไปนอนก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็บายบายฝันดีครับ ตี 5แล้วกูมาบอกฝันดีเนี่ยนะ